สังเกตไหมช่วงเวลานี้นี่ เวลาคนซื้อหวยมักมีปัญหา
ทำไมคะหมอ
บ่อยแล้วตั้งแต่ตั้งแต่อาจารย์อะไรเอ่อที่เขา
ครูอะครูอะครูครูอะไรวะ
ครูอะไรนะ
อ๋อ
ครูอะไรวะ
เอ
ครูอะไรนะ
อ
ปริญญาปรีชา
ครูปรีชาครูปรีชา
ปรีชา
ตั้งแต่ครูปรีชา
เนี่ย
ล้น
มานี่บ่อยมาก
คือ คือไอ้ลอตเตอรี่เนี่ยถูกไหมมันเป็นใบใบกระดาษเนี่ย
ค่ะ
ของใครวะถ้ามันตกอยู่ที่พื้นน่ะ
โอ้โห
ตอนนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะตั้งแต่มีครูปรีชาเราก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ย
นั่นสิ
ลอตเตอรี่นี่มันถือเป็นทรัพย์นะ
อือฮึ
อืม
ถือเป็นทรัพย์ถ้ามันตกไปปุ๊บแล้วเราไปหยิบเก็บมานี่เราลักทรัพย์
อือฮึ อือฮึ
อ
โอ้เราก็เพิ่งรู้เว้ยื
ม
แต่มันมันยังไม่รู้ว่าตกลงแล้วลอตเตอรี่อันนี้นี่มันมันมันตกหรือมันไม่ตกอะไรเราไป สืบกันทางคดีเอาเองนะแต่ว่าเออเราก็เพิ่งรู้
อ้าวแล้วยังไงสุดท้ายก็คือว่าเป็นของคนแรกที่ซื้ออย่างเงี้ยเหรอแต่จะไปหากันยังไงก็ต้องดู
ค่ะ ต้องไปตรวจสอบ
แน่ดิ
ซี ซี ที วี อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องตรวจสอบ ดี เอ็น เอ อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
นี่ไงเขาไปตรวจกันไง
เขาก็ตรวจกัน
ลายนิ้วมืออะไรอย่างงี้
มันจะมันจะได้ติดขนาดนั้นเลยเหรอเรา
อ้าวแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้เขาก็เขาก็เขาก็ออกมาแล้วนี่
โหยังลำบากจัง
อืม
เขาออกมาแล้วว่าเป็นของใครอะไรใดๆเราไปตามข่าวอะไรใดๆกันเองเพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อลอตเตอรี่มาเฮ้ยเก็บไว้ให้ดีนะ
อือฮึอือฮึ
ค่ะ
ถ่ายรูปตอนซื้อไว้ได้ไหมวะ ถ่ายรูปตอนซื้อ
ได้
เซ็น
พี่
นะคะ
เซ็นข้างหลังไง
เออเซ็นชื่อเซ็นชื่อ
ข้างหลังมันมีเซ็นชื่อ
เซ็นชื่อไว้ว่าเป็นของเรา
แล้วก็เลียไว้ด้วยว่า
จองแล้ว
ดี เอ็น เอ เรา ดี เอ็น เอ เรานะครับของ
มันจะเหม็นน่ะ
เออ
รายการไม่เป็นไรยอมสำหรับ
เออ
ตั้งกี่ล้านรางวัลที่หนึ่ง
ซื้อมาปึก
โอเลียทุกหน้า
เลีย
เลียทุกหน้า
ซื้อมาปึก
เลียจนแห้ง
น้ำลายแห้งเลยทีเดียวนะครับ
โอ้แล้วเรื่องเรื่องใช่ไหมเลียทั้งลิ้นสากเลยไหม
ไม่ถูก
เลียลิ้นสากแม่งไม่ถูกอืม แม่งอยากจะแดกเข้าไปเลย
เอาก็ เผื่อเผื่อได้เผื่อเผื่อมันถูก
เออ
อยากบอกว่าเมื่อวานนี้มีพี่มาจากพัทยานะมากินที่ร้านเรา
อืม อืม
เขาถูกหวย เขาก็เลยมาฉลองที่ร้านหลานกลมกิ๊ก
นะ
ขอบคุณ
ใช่ใช่
ถูกหวยเลขเราเนี่ย
มากๆใช่สองสี่อ่ะ
แล้วมาฉลอง
สองสี่
ใช่
ถ้าหากว่าถ้าหากว่าแบบได้เยอะไปให้ซื้อสี่ห้าเก้าเสริม
ขอบคุณมากนะครับ
มันจะได้สมดุล
<laughs> โอเคไหม
สองสี่
นะแต่อะไรไงแล้วก็เราก็สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
อ่า
อือฮึ
แล้วก็กลับกลับ
แต่งโต๊ด งวดหน้าสองส่วนสอง
เออโอเคนี่ก็ ข่าวเกี่ยวกับเรื่องลอตเตอรี่มีข่าวเดือนก่อนค่ะที่แม่ค้าเซ็นลอตเตอรี่ที่ขายเฉยเลยเอออันนี้แม่ค้าเซ็นไม่
อ้าว
แม่ค้าเซ็นเองเหรอ
ได้นะ เออเราก็ต้องเราก็ต้อง
อ้าว
ตรวจก่อน
เราก็ต้อง ดูเวลาซื้อดูให้ละเอียดนะตอนนี้นะซื้อต้องดูให้ละเอียดนะ
ค่ะ
มีของจริงของ
อืม
มี
ปลอมไหม พวกนี้
ลอตเตอรี่ใช่ไหม
ใช่
น่าจะมีนะ
บอกตามตรงนะมี มีด้วยแล้วเพราะนั้นพยายามตรวจให้ละเอียดพอซื้อมาเพราะว่าของมันก็มูลค่าสมมติว่าหวยเป็นเออลอตเตอรี่เป็นชุดเงี้ยมันชุดหนึ่งสองสามพันก็มีนะ
อือฮึ
อ
ชุดใหญ่
ใช่ไหมเพราะนั้นมันก็มันก็ถือว่าเป็นสมบัติที่มีมีค่าเหมือนกันนะ
ืม
อือฮึอือฮึ
สำหรับสำหรับ
มีค่ามากด้วย
เออใช่ไหม
อืม
คนเราก็บางทีก็อดข้าวได้นะ
ให้ซื้อลอตเตอรี่
อดข้าวได้ซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
เงินเดือนเนี่ย
แล้วก็มีมีอาการนี้ว่าว่า ซื้อลอตเตอรี่ไปใช่ไหมแล้วก็แล้วก็แล้วก็ไปลืมไว้ในกระเป๋า
ค่ะ
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยถอดกางเกงซักอะไรใด
อืม โอ้โห
ส่งซัก
ๆส่งซักเออเออ
ส่งซักซักรีด อ๋อ
ไม่ซัก
มันก็ปั่น
อ๋อซัก
ที่บ้าน
มันก็มัน
ที่บ้าน
นี่แหละ
ก็ปั่นรวมกันไปหมดเลย
ก็เละสิ
เละเลยอ่ะใช่ไหมล่ะ
เลขที่ออก
เอามาประกอบมาประกอบกัน
เลขที่ออก เคยเป็นเลขอะไรนะ
มาประกอบ
อดีตเคยเป็นเลขอะไร
เอ๊ะเลขที่ออกมันเคยเป็นเลขอะไรมาก่อนว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
ร้านทำอะไร
เออ
เอ้า
ตัวแล้วที่แล้วก็มีข่าวเมื่อเร็วๆนี้เหมือนกันบอกว่า คนขายลอตเตอรี่ตรวจดูดีๆว่าเราซื้อเพื่อออกวันที่เท่าไหร่
อือฮึ ครับ
อืม
เพราะว่าเอามาขาย
ออกวันที่เท่าไหร่โอเค
เอามาขายจ่ายตังค์เอาพ่อเอาพ่อเอามาลอตเตอรี่ครับคุณเปาครับอันนี้เอาปึกนี้เอาไปเลย
ค่ะ
เราก็ไม่ได้ดูวันที่
ได้เลยเก็บตังค์มาไม่ดูวันที่ไอ้นี่ก็ไปละ
อืม
อ่าฮะ
ไอ้นั่นก็มาดูฮะ งวดออกวันที่สิบหกอะไรวะสิบหกมิถุนา
ค่ะ
อือฮึ
ฮึ
สิบหกอะไร
สิบหกไหนวะ
หนึ่ง หนึ่งพฤษภา
เอ้า
ลอตเตอรี่เก่า
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
ลอตเตอรี่เก่ามันออกไปแล้วเงี้ย
อืมเอางี้ก็ต้องดูให้ดีเนาะ
โกงอันนี้จะโกงเลยล่ะ
อ่านอ่านในนั้นให้ดีเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ตรวจเช็คให้รอบคอบเรียบร้อยเรื่องหวยนี่ช่วงนี้มีข่าวหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องหวยใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ไงเออใช่ใช่
ใช่ครับล่าสุดนี่
อะไร
ล่าสุดนี่มีเรื่องที่ว่าเป็น เป็นเขาบอกว่าเป็นสามีภรรยากัน
อืม
ผัวเมียเนี่ย
ผัวเมียแล้วก็
ผัวชื่อ
ผัวชื่อแปะ
อ่า
ผัวชื่อแปะตาแปะ
ตาแปะ
อืม
เมียชื่อแอดแอด
อืม
อ๋อ
โอ้โห
เมียชื่อแอด
เมียเมียชื่อแมนมาก
ตอนแรกนึกว่าผัวชื่อแอด
ผัวชื่อแอดแล้วเมียก็ไม่น่าชื่อแปะ
เออ
ก็คือว่าเขาเขาบอกฮะ
ถ้าผัวชื่อแอดเมียไม่น่าชื่อแปะใหญ่แล้ว
ผัวชื่อแอดชื่อแปะ
เมียต้องชื่อซิม
เออ เนอะ
โอเคแปะกับซิม
เพราะนั้นเพราะนั้นถ้ามันชื่อแปะกับแอด
ค่ะ
อือฮึ
แปะควรจะเป็นผัว
อืม
ผู้หญิงชื่อแปะมีไหม
ไม่มีหรอก
ไม่มีหรอก
ปอแปะไงปอแปะ
อ่าปาแปะน่ารักปาแปะ
คิดได้คิดได้ เก่ง
ก็โอเคนะปาแปะก็น่ารักดี
ป้าแป๊ะจ๋าป้าแป๊ะจ๋าอย่างเงี้ย
ปอแปะ เออ
ป้าแป๊ะ
น่ารักดีออก
ป้าแป๊ะน่ารัก ป้าแป๊ะหายก็ไปในป่า
ผู้ชาย เรียกปอแปะเรียกปอ
<laughs> อันนั้นใส่
ป้าแป๊ะ
แปะ
ป้อน
ป้าแป๊ะก็ไปในป้าแป๊ะหายไปในป่า สงสารป้าแป๊ะ ป้าแป๊ะ ป้าแป๊ะ
ปอแปะแมนมาก เอออันนี้อันนี้ติดตาม
ใช่ไหม
เอออันนี้ได้
โซเชียลตามโซ
จะดู
เอ้ยเดี๋ยวเราทำ
เชียล
โลกโซเชียล
ข้างนอกตรงส่วนข้างนอกเป็นป่าพอดี
เออ
มาแปะให้ไปในป่า
ป๊อปป๊อ ชอบชอบเสียงแม่งใช่ไหมชื่ออะไรไม่รู้ไอ้คนนี้
ผู้หญิงผู้ผู้หญิงชื่อแอดใช่ผู้ชายชื่อแป๊ะ
ขำอ่ะ
ชื่อแปะ
โอเคเป็นไง
เออ
ก็คือว่า
คู่นี้
เขาซื้อลอตเตอรี่ด้วยกันแต่ว่าลอตเตอรี่อ่ะอยู่กับสามีแล้วก็เขาก็ไปขึ้นเงินสุดท้ายก็คือเชิดเงินหนีไปเลยสิบสองล้านเพราะได้รางวัลที่หนึ่ง
อืม อืม ใครเชิดเงินไป
อืม
สามีดิ
สามีเชิดเงินไปเลยสิบสองล้าน
แล้วเมียก็ฟ้องสิบสองล้าน
อืม
เมียก็ฟ้อง
อย่างงี้ซื้อลอตเตอรี่มาซื้อลอตเตอรี่มาปุ๊บตอนซื้อซื้อด้วยกันเหรอเขาบอก
ซื้อด้วยกันเขาบอกซื้อด้วยกันห้าใบ
บ้า
แต่ว่าถูกแค่สองใบ
อืม อ๋ออาจจะซื้อเลข
เอาไปหลายเลขไงหลาย
เอา
อื่น
เลขไงหลาย
หลายเลขโอเค
อืม
เลขไงหลายเลขไงถูกว่าล่ะซื้อห้าใบจริงแล้วปุ๊บ
ค่ะ
มีห้าใบ
แต่เลขนี้ปั๊บ ลอตเตอรี่ถูกเก็บอยู่ที่
ผู้ชาย แต่ว่าคนจ่าย
อืม
แปะ
คือผู้หญิง
เมีย
แอดจ่าย
แอดจ่าย
อืม
แปะเก็บตังค์
แปะเก็บ
ค่ะ
เพราะว่าแปะกางเกงแปะมี
มีกระเป๋า
มีกระเป๋า
อ่
เยอะ
แปะก็เก็บ
า
เดี๋ยวแปะเก็บให้เออ
เสียงแปะ
เดี๋ยวแปะเก็บให้
สงสัยโดนฝนไม่สบาย
ไม่สบายเดี๋ยวแปะเก็บให้อ่าแปะเก็บไปปั๊บตรวจ
จ้ะ
เลขที่ออกปึงปึงปึงอยู่อยู่คนละที่
อ่า
อือฮึ
ปึงปึงห้า เลขที่ออกรางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออกห้าแปด เก้า สอง หน้าแปะ
แปะอุ้ย
โอ้
ซูมซูมหน้าแปะ
ใช่ปะวะใช่ปะวะ
ห้า แปด
เก้า
เก้า
สอง สอง เจ็ด
ต้องมี
ต้องมี
แปะต้องมี
อยู่ที่แปะ
ยังไม่บอกแอดดีกว่า
ไม่เดี๋ยวทุกคนแปะไป
แปะไม่บอกใคร <laughs> ไม่มีอะไร
ไม่มีโอ้โหคนมีพิรุธเลย
ไม่มีพิรุธเลย
มีพิรุธมาก
แปะไปโดนตัวไหนมานะ
โอ้แปะมีพิรุธมากนะครับ
ถูกที่หนึ่งเอิร์ธ
เออ
สิบสองล้านเอิร์ธ
อืม
ถ้าเกิดเรา
ชีวิตนี้แม่งไม่เคยจับเงินสิบสองล้าน
อืม อ้าวสคริปต์ อ้าว
อะไรต่อ
อ่ะสิบสองล้าน แปะต้องกลับไปเจอแอด
อืม ค่ะ ทำไงดี สิบสองล้านอะ
แปะไปดีกว่า แปะไปดีกว่า
เพราะว่าเพราะว่าแอดยังไม่รู้
อืม
อ่ะแล้วแอดไปรู้ตอนไหนอะ
แอดเขามารู้ตอนที่เขาบอกว่าเออแป๊ะแป๊ะมาบอกว่าแบบว่าถูก
แปะบอกด้วยเหรออุ้ยตายแปะใจดีนะ
แป๊ะบอกว่าถูกถูกสิบสองล้านแต่ว่าไม่เขาบอกว่าเขาไปซื้อต่างหากไม่ใช่ที่ซื้อด้วยกันนะ
ไม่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 เดี๋ยวก่อนนะ แปะกลับบ้านไปหาแอด
ใช่ครับ
โอ้แม่งใจถึง
เหมือนแบบว่าเขา
เดี๋ยวก่อน
แต่เขาก็เป็นผัวเมียกัน
แปะ
แป๊ะอืม
เข้าใจแปะกล้ากลับไปบอกแอด
บอกเขาบอก
ว่ากูไม่ให้
เขาบอกว่าเนี่ยถูกถูกรางวัลที่หนึ่งนะแต่ว่าคนละคนละ
โอ้โหแม่ง ผัวแห่งชาติ
ไม่ได้ซื้อด้วยกัน
ใจอะใจ
ซื้อเอง
แอด
อืม
แอด แปะถูกหวย ที่แปะซื้อ หวยที่ถูกถูกถูกเท่าไหร่
สิบสอง ถูกสิบสองถูกเท่าไหร่
สิบสอง
สิบสองหมื่นสองเหรอ
สิบสอง สิบสองล้าน
อ่า
อ่ะเป็นแอดแอดจะว่าไง
อ่า
จริงอ่ะจริงอ่ะแปะไปถูกสิบสองล้าน ป้า ป้าถูกหวย
เสียงแอดน่ากลัวก็แปะ
อ่าแอดอ่ะ
เออ
โอ้เป็นเป็นแอดแอดจะว่าไงแอดต้องรู้สึกว่ากูรวยแล้วกูรวย
ก็เป็นเงินของเราอ่ะเงินของ
ถูกเท่า
ของเงิน
เราอ่ะ
ไหร่นะแปะแปะแปะถูกเท่าไหร่นะ
ของเรา สิบสองล้าน
สิบสองล้าน
สิบสองล้านจึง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 
เป็นคุณนายแล้ว
จึงเดี๋ยวกูจะทำนมเดี๋ยวกูจะทำนม
<laughs> นมกี่เต้ากี่เต้า
อันนี้กี่เต้า คนไม่ใช่หมา ทำเยอะขนาดนั้น
ถ้ากูมีสิบสองล้านกูจะทำอะไรก็เรื่องของกู
เออ
มึงจริงใช่ป่ะใช่ป่ะแอดต้องดีใจมากอ่ะแอดต้องดีใจมากแล้วแปลว่าไงต่อ
อืม อืม
โอ้โหสิบสองล้าน
แป๊ะก็บอกว่า แป๊ะบอกว่าแต่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เราซื้อด้วยกันอันนี้เราซื้อต่างหาก
อ้าวลำค้างเลย
เราไปซื้อเอง อันนั้นอันนั้นของเธอไม่ถูก
อะไรนะแป๊ะ
ของเธอไม่ถูกอันนี้ของเรา
แป๊ะ มึงอยู่นิ่งๆ
ยอดหน้าเหรอถีบยอดหน้า
ถีบแน่นอน แอดถีบแปะแน่นอนแอดถีบแปะ
โอ้ยยังจะกล้าไปบอกเขาเนอะฮะ
นี่ไงพ่อเลยบอกโอ้โหแม่งกล้าเป็นพ่อพ่อไม่กล้า
อืม
แต่ว่าแต่ว่า
แม่แม่แม่ พ่อไม่ถูกหวยเลยนะซื้อมา ซื้อมาพ่อ
ไม่ถูก
พ่อไม่ถูกหวยนะ
พ่อไม่มีพิรุธ
ลอตเตอรี่พ่อพ่อไม่ถูกพ่อไม่ถูกหวย
กำไว้เดี๋ยวหายเดี๋ยวหายกำไว้
พ่อไม่ถูกหวยนะแม่
กำไว้ก่อน
ซื้อไม่เคยถูกเลย
ลอตเตอรี่จะละลายอยู่ในมือ
กำไว้ก่อน
อืม
ขยำจนเละหมดแล้ว
เดี๋ยวจะถามถามกำแล้ว
กำไรอ่ะ
เหรียญห้าเหรียญห้า
เรียนหา
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ไม่มีพิรุธ
เหรียญห้า
เรียนหา
เหรียญห้า
เสียงหลง
กลัวกลัวเหรียญหาย
เออโอ้ใจถึงอ่ะ
แต่ว่าแป๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊ะเดี๋ยวแป๊ะ
อืม
ใช้ใช้ใช้หนี้ไฟแนนซ์ลดให้
อ้าว
โอ้ยังมีน้ำใจ
แล้วก็แล้วก็แป๊ะก็ถอนเงินให้สี่แสนโอเคนะ
จากสิบสองล้าน
ยังคงยืนยันคำเดิมไอ้สัส
ทั้งหมดทั้งหมดรวมเป็นเจ็ดแสนไงเดี๋ยวแป๊ะเดี๋ยวแป๊ะคืนให้
ผมยืน
ก็ที่เหลือของเราอ่ะก็เราเป็นคนซื้ออ่ะ
ไม่รู้จะอธิบาย
โอ้นึกหน้าแอดไม่ถูกอ่ะนึกหน้าแอดไม่ถูก
อืม
เดี๋ยวเขาไปก่อนนะเดี๋ยวเขากลับต่างจังหวัด
มึงไปไหน
คุณจะคุณ
ก็เป็นอย่างนั้น
มึงจะไป
จะรีบไป
จริงๆ
มึงจะ
ไหน
แล้วมันเข้าไป
ไปไหนมึงจะไปไหน
แล้วก็ไปต่างจังหวัดเลยแล้วก็ติดต่อไม่ได้หลังจากนั้น
เอา
มึงมึง เนี่ย
นี่แอดแอด
เออแอดอะไอ้ป้า
แปะ
แอดเลิกลักเลย
อู้ไม่มีทางไม่มีทางไม่รอดพ่อบอกเลยไม่รอด
อืม
เนี่ยตอนนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้เหมือนตอนนี้
โอ้โห
ดูแล้วหายเครียดแต่ว่าแป๊ะกับแอดดูแล้วคงเครียดอยู่เลยนะ
น่าดีค่ะ
เฮ้ยสงสารแอดกับแป๊ะว่ะ
แล้วคือเขาเขาก็เลิกลากันเลยอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ว่าเขาเขาบอกว่า
เลิกกันไหม
คือเขาบอกเขาเพิ่งรู้จักกันเขาเพิ่งรู้จักกันแค่สองสามปีเขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสด้วยนะ
เอา
จดยัง
ยังไม่ได้จดอ่าเล่าเหรอ
ยัง
อ้าวอ้าว
อ้าวถูกหวยหรือเปล่าพ่อปู่ งวดที่แล้วอ่ะ
ยังยังไม่ได้ซื้อ
ทำเป็นทำเป็นบอกว่าไม่ถูกสองสี่อ่ะ
ไม่ได้ซื้อ
นะสิ
ไอเอิร์ธ
เอ้ย มุบมิบหรือเปล่า
ไม่ได้ซื้อ เขาไม่ได้ซื้อ
อืมอืมแม่เออโอเค
แต่เรื่องเรื่องหวยไม่เข้าใครออกใคร
ไม่เข้าใครออกใครไม่ใช่เรื่องเออเรื่องเงิน
เรื่องเงินมากกว่าไม่เรื่องหวยหรอก
เออ
มากกว่าไม่เข้าใครออกใครเพราะว่าเพราะนั้นผมบอกว่านะจริงๆแล้วเป็นสามีภรรยากันตอนตอนซื้อลอตเตอรี่ตอนซื้ออะไรใดๆเนี่ยมันก็โอเคแต่ว่าพอเรื่องนี้บอกเขายากเพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาอะ
เรื่องเงิน แต่ตอนนี้ไม่รู้จะจบยังไงนะ
ไม่รู้จบไงตำรวจตามหาอยู่มั้ง
เรื่องนี้ เขาก็คงตามว่าสรุปว่ายังไง
แล้วแล้วแป้งหนีไปได้ด้วยเหรอ แป๊ะออกไปได้แป๊ะออกจากบ้านแอดไปได้เหรอ
ก็ตอนนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้
คงคงบอกแล้วรีบไปเลยอย่างเงี้ยป่ะ
อ่ะถ้าถ้าเอิร์ธมาบอกเงี้ยแล้วไปเลยเปานี่นะ
อืม ก็จะไปไหนได้อะ
นี
ไปไหน
ไปไหนได้
่นี
<laughs> ไป่ไหนได้
คือประมาณว่าผัวกูจะไปไหนได้ มึงไปเดี๋ยวมึงต้องกลับมา
ไปสิบสองล้านไม่กลับมาแล้ว
เพราะว่าเธอเป็นดังบูมแมลง คว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว
เออ
โอ้ยสิบสองล้าน
ไปไม่ได้หรอกเวลาเวลาเอิร์ธเอิร์ธแบบว่าซื้อลอตเตอรี่มาอะไรเงี้ยก็
ได้ได้เยอะ
ทำไมเนาะ
ให้เปาเก็บอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
แล้วเปาถูกถ้าเปาถูก
ถ้าบอกถูกเปาก็ไป
ไอ้เป้าอย่างเงี้ยเหรอ
จะไปเหลือล่ะเนี่ย
จะไปเหลือ
ถ้าอยู่ไม่ใช่ลูกคนละ
นั่นไปทางนั้น
ออกไปลูกนั้นซะอย่างนั้นอืม
แปะโดนอายัดอ๋อคนนี้คนนี้
โดนโดนอายัดเงินไปแล้ว
น้อยสรา
เออ
แปะโดนอายัดเงิน
ดูจากแฟรงก์เฟิร์ตก็มีนะคะ
โอเค
อ้าวแล้วอายัดก็คือเขาก็ต้องรอดูว่าสืบออกมาเป็นยังไง
ก็เหมือนลุงคุณครูปรีชาไง
ครูปรีชาก็อายัดก่อนอีกนาน
เรื่องยาวเลยอะ
ไปเบิกเงินไม่ได้ไงไปเบิกเบิกเงินไม่ได้ไง
เลยนะ อันนี้เขาเบิกมาแล้ว
ฮะ
เขาอ๋อเขา
ก็ต้อง
ไอ้สิบสอง
หมายถึงว่า
อายัด
ล้านอ่ะ
เขาถอนมาแล้ว
ไว้
เออไม่แน่นะเขาอาจจะยังไม่ได้ไปเอาเงินสิบสองล้านนั่นนะหมายความว่าเอามาแต่ลอตเตอรี่ใช่ไหมแล้ว
อืม
ไม่แต่เขาเขามีเช็คเขามีเช็คเลยสิบเอ็ดล้านเท่าไหร่ไม่รู้หักหักหกหมื่น
เก็บใส่กระเป๋าไว้ อ๋ออ๋อ
อ
บาทค่าเสียภาษี
อ๋อมีหน้า
ืม
มีหน้าเขาถึงเอาตังไปแบ่งให้แอดได้แล้วบอกให้แอดไปอย่างนี้นะเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่
อืม
เคลียร์รถให้แอด
ใช่เคลียร์รถให้แล้วก็ให้เงินสี่แสนเอาไปต่อยอดนะตัวเองเดี๋ยวเขา
อืม โอ้โห
ไปต่อยอดส่วนเขาไปต่อยอดทางอื่น
แต่เขาต่อยอดทางอื่น
ส่วนเขาไปต่อยอดอีกทางหนึ่ง
อีกทางหนึ่ง
ไอ้เอ้ย
อืม อันนี้พ่อปู
กูจะจำมึงไว้
อืม ถ้าสืบได้ว่าอยู่กินฉันสามีภรรยายื่นฟ้องได้ข้อหายักยอกทรัพย์ค่ะ
อ่าโอเคโอเค
อืมผู้รู้ผู้รู้
โอเคเฮ้ยเราคุยกันก็ดูมีสาระเหมือนกันนะเนี่ยมีเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรเข้ามาใช้ได้อยู่นะ
อืม มีผู้รู้อยู่
อืม